นั่งสมาธิสไตล์บิลเกตสร้างความสำเร็จได้ระดับโลกเลยค่ะ บทความนี้นะคะมาจาก Facebook หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยค่ะ ที่สวนโมกกรุงเทพนี่เองค่ะ เป็นเรื่องราวของการนั่งสมาธิ แล้วก็เคล็ดลับความสำเร็จของบิลเกตค่ะ แล้วก็ยังมีคนดังระดับโลกอื่นๆด้วยนะคะ ที่เขาสร้างความฉลาดทางอารมณ์เอาชนะได้ทุกปัญหาค่ะ แต่ว่าเราคัดเอามาของเฉพาะแค่บิลเกตเท่านั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยในบทความค่ะเขาระบุไว้ชัดเจนค่ะว่าดรโคอีคาร์ไมเคิลนะคะ คนนี้เขาเป็นนักจิตวิทยาคลินิกที่มีใบอนุญาตในนิวยอร์กซิตี้สหรัฐอเมริกานะคะ เขาบอกเอาไว้อย่างนี้ค่ะว่า การทำสมาธิสามารถปรับปรุงคุณภาพความคิดแล้วก็อารมณ์ได้ กลุ่มคนที่นั่งสมาธิเป็นประจำเนี่ย พวกเขามักจะจัดการกับความวิตกกังวลได้แตกต่างจากคนโดยทั่วไปค่ะ โดยความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดประการหนึ่งนั่นก็คือ พวกเขามักจะรู้วิธีเปลี่ยนความวิตกกังวลให้กลายไปเป็นแหล่งพลังงานค่ะ แทนที่จะมองว่ามันเป็นอุปสรรคเพียงอย่างเดียวคำกล่าวนี้ค่ะได้รับการยืนยันมาแล้วนะคะ ผ่านคำให้สัมภาษณ์ของนักธุรกิจระดับโลกเลยค่ะ ที่อยู่ในฐานะมหาเศรษฐีระดับโลกอย่างบิลเกตนะคะ ผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft นะคะ แล้วก็มีริชาร์ดแบรนสันค่ะผู้ก่อตั้ง Virgin Group แล้วก็มีแจ็ค ดอร์ซี่นะคะอดีตผู้ร่วมก่อตั้ง Twitter ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น X แล้วนะคะ มหาเศรษฐีทั้ง สาม ท่านเนี่ยค่ะ กล่าวตรงกันเลยว่าการนั่งสมาธิเป็นประจำในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้นะคะ เป็นหนึ่งในเคล็ดลับความสำเร็จของพวกเขาเลยค่ะ บิลเกตเนี่ยชี้ว่าการนั่งสมาธิเป็นการออกกำลังกายทางใจค่ะ เมื่อใจสงบปัญญาเกิดธุรกิจก็ผ่านได้ฉลุยค่ะ แล้วสำหรับนักธุรกิจระดับโลกท่านแรกนะคะที่ออกมาให้สัมภาษณ์หลายครั้งเกี่ยวกับการนั่งสมาธิมีส่วนในการช่วยออกกำลังจิตใจค่ะทำให้เขาสามารถเข้าถึงสติแล้วก็ปัญญาในการแก้ปัญหาทั้งในการทำงานแล้วก็ในการใช้ชีวิต นั่นก็คือบิลเกตนี่เองค่ะ บทความนี้นะคะเผยแพร่ในหอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยเหมือนกันนะคะ อยู่ในหัวข้อข้อมูลการปรับใช้การนั่งสมาธินำทางพาความสำเร็จในชีวิตให้กับบิลเกตค่ะ บอกเอาไว้ค่ะว่าบิลเกตเนี่ยหยุดฟังเพลงแล้วก็ดูทีวีในช่วงอายุ ยี่สิบ ปี เพราะว่าเขาเชื่อว่ามันทำให้เขาเสียสมาธิสำหรับการคิดพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะ แล้วเขาก็ทำอยู่อย่างนั้นนะคะ ห้า ปีเลย แต่ว่าตอนนี้เขากลับมาชอบดูทีวีมากค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหากับการทำงานอีกแล้ว ซึ่งเขาก็เชื่อค่ะว่าการไม่ดูหนังไม่ฟังเพลงเนี่ยมันจะช่วยให้เขาโฟกัสกับงานได้นะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็รู้ว่ามีคนใช้การฝึกสมาธิเพื่อให้ได้ผลอย่างเดียวกันกับเขาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้สนใจรู้สึกว่ามันยาก และแถมยังมีอคติกับการนั่งสมาธิด้วยค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาทำสมาธิเจริญสติ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แล้วเขาบอกว่ามันก็ได้ผลดีกับชีวิตด้วยทำให้เขารู้เท่าทันความคิดที่เกิดขึ้น สามารถเว้นระยะห่างจากความคิดแล้วก็ปล่อยมันไปได้ง่ายๆค่ะผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft เริ่มหันมาสนใจการนั่งสมาธิจนกลายเป็นนิสัยของเขามาตั้งแต่ปี สอง พันสิบแปด ค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเคยคิดว่าการฝึกสมาธิเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เลยสำหรับเขา แต่ว่าต่อมาเขาก็กลายเป็นผู้ที่หลงใหลแล้วก็เชื่อมั่นในกิจกรรมนั่งสมาธิค่ะ โดยยอมรับเพราะว่ามันช่วยเขาคิดสิ่งต่างๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ บิลเกตเขาบอกว่าการทำสมาธิเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายทางจิตใจ ซึ่งมันสำคัญนะพอๆกับการออกกำลังกายเลยสำหรับเขาเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับศาสนาหรือเวทมนต์อะไรเลย แต่ว่ามันเกี่ยวกับการสละเวลาไม่กี่นาทีในแต่ละวันเพื่อใส่ใจแล้วก็เท่าทันความคิดในหัวตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวางหรืออยู่ให้ห่างจากความคิดเหล่านั้นค่ะ บิลเกตเนี่ยได้รับคำแนะนำการฝึกสตินะคะ ครูบาอาจารย์ของบิลเกตเลยก็คือ Headspace App ค่ะ ก็เป็นชื่อแอปแอปหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็แนะนำหนังสือค่ะ ชื่อว่า The Headspace Guide to Meditation and Mindfulness ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ซึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือ Andy Puddicombe นะคะ เขาบวชแล้วก็เดินทางไปฝึกสติในหลายสำนักในหลายประเทศค่ะ อย่างอินเดีย เนปาล พม่า แล้วก็ไทยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ชอบประสบการณ์ในการบวชสักเท่าไหร่ค่ะ พอหลังจาก สิบ ปีผ่านไปเขาก็เลยสึกออกมาค่ะ ก็อยากที่จะใช้ชีวิตในโลกเนี่ยให้เต็มที่ด้วยแทนที่จะปลีกตัวไปนั่งภาวนาอย่างเดียวนะ เขาก็บอกว่าในช่วงที่เขาปลีกตัวไปภาวนาเนี่ยเขาเหมือนเป็นตัวตลกในคณะละครสัตว์ค่ะ ระหว่างนั้นเขาก็ฝึกเจริญสติเพื่อลดความเครียดในการทำงานแล้วก็เรื่องอื่นๆในชีวิตด้วย พอสามปีต่อมาเขาก็สร้าง Headspace ค่ะ เพื่อนำเทคนิคการทำสมาธิแล้วก็ฝึกสติไปสู่คนหมู่มาก และเชื่อว่ามันก็คือทักษะที่ทุกคนควรมีในชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนบิลเกตและภรรยานั้นค่ะ เขาชื่นชมผลงานของแอนดี้มากๆเลย ก็เลยขอให้แอนดี้เนี่ยมาสอนทำสมาธิให้กับครอบครัวของเขาค่ะ ซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจนะคะว่าการทำสมาธิเนี่ยมันจะช่วยให้เขาสามารถทำงานอย่างจดจ่อได้หรือไม่ในขณะนั้นนะคะ ซึ่งในช่วงชีวิตแรกๆของเขาที่ Microsoft เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้ใช้มันเลยนะคะ แต่ว่าตอนเขาแต่งงานมีลูกสามคน แล้วก็มีความสนใจหลากหลายขึ้นค่ะ ทั้งการงานการกุศลการฝึกสติเนี่ยก็เลยช่วยให้เขาสามารถโฟกัสได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยให้เว้นระยะห่างกับความคิดที่เกิดขึ้นและจัดการมันได้ง่ายๆค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมยังไม่หมดแค่บิลเกตนะคะ มีมหาเศรษฐีอีกสองท่านนั่นก็คือริชาร์ดแบรนสันนะคะ ผู้ก่อตั้ง Virgin Group ค่ะ เขาบอกว่าเขาหลงไหลมากกับกิจกรรมยามเช้าของเขานะคะ ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีห้าเลย แล้วก็มานั่งสมาธิค่ะ โดยฝึกทำสมาธิตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าแจ็คดอร์ซี่ค่ะ อดีตผู้ร่วมก่อตั้ง Twitter ที่ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนเป็น X แล้วนะคะ มีกิจวัตรตอนเช้าที่เข้มงวดค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ตีห้าเหมือนกัน ซึ่งรวมถึงการทำ ไอ เอฟ ด้วย เดินวันละห้าไมล์แล้วก็อาบน้ำเย็น แต่ว่าก่อนอื่นนั้นนะคะ ใดๆทั้งหมดนั้น เขาจะมีเวลาที่อุทิศให้กับการทำสมาธิเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ ในตอนเช้า แล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงในตอนกลางคืนค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเคล็ดลับความสำเร็จของมหาเศรษฐีนะคะ เบื้องหลังนั้นก็คือการทำสมาธินั่นเองค่ะ